สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราจะมาเล่นโหมด ไม่ใช่เล่นโหมดดิ เราจะมาทำฉากพ่ายแพ้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาทำโหมด Nightmare นะครับ มาทำฉากพ่ายแพ้ก่อนแล้วกันนะ มาทำฉากพ่ายแพ้ก่อนนะครับ อันอื่นเอาไว้ทีหลังนะ
Sick of these dark confinement.
ทำในด่าน2จะได้อยู่ ทำในด่าน2เลยก็แล้วกัน
They found me out.
ปล่อยให้หมาตีครับ ตัวเดียวไม่น่าพอว่ะ ตัวเดียวไม่น่าพอ ต้อง2ตัว มีแค่ตัวเดียวอ่ะ
What the hell?
ต่อมาด้านนี้ ตัวเดียวไม่พอจริงด้วย 2ตัว เร็วเร็วเร็ว
Viola, I got a surprise for you. You said that you like sunflowers best.
โอเค <coughs> จบไปฉากแรก
Again? I've been spotted.
ต้องการอีกตัวหนึ่ง มานี่ มาตีกู เอาหมาไปไหนละ
What the hell?
เร็วเร็วเร็ว
Asshole.
โจมตีโจมตี ทำอะไรของมันวะ
Tell me, Daniel, who will be the best fighter?
It's me, Daddy, Daniel Boyd.
โอเค ต้องตัดพักครึ่งหน่อยมั้ง คงต้องตัดพักครึ่งหน่อยนะครับ อันตรายแล้ว
Is this a nightmare?
ไปต่อกันเลย ไปต่อกันเลย ไอหมาน้อย
I'm exposed.
อุ้ย โดนกัด
They found me out.
โดนหมากัด เอา หมากัดอีกแล้ว เอาเลย
Sir, what's the mission? Kill him? He looks just like a civilian.
ผมบอกเลยนะว่า ภาค 4ทำออกมาดีนะครับ ภาค 4นี่ทำออกมาดีมากนะครับ เป็นภาค 4ที่ถูกใจอยู่นะ
I've been spotted.
เป็นภาคที่ทำออกมาเยอะอ่ะ มีหลายอย่างให้ติดตามอ่ะ มีหลายอย่างให้ดูอ่ะ สุดยอดมาก <coughs> มาเลย ภาค 4ค่อนข้างถูกใจนะครับ ค่อนข้างถูกใจเลย ถูกใจแบบโดนๆ ถูกใจแบบชัวร์ๆ
Dude, welcome back to America. You know I only drink sugar-free coffee. Gone are the days, man. We have suffered enough.
เหลือกี่ฉากวะ
I have to end this.
เอกชานอะไรอ่ะ อ๋อเราอ่านไปแล้ว โอเคครับ ต่อกันเลย ต่อเธอที่ไม่ใช่ต่อใจ สวัสดีน้อง หมา
They got me out.
ใจเย็นๆน้องหมา
I've been spotted.
น้อง เอา บอกว่าใจเย็นๆไง ไปไหน <laughs> มึงจะไปไหนอ่ะ
Damn. Viola, you said that sunflowers always follow the sun. Don't be afraid, my dear. I'll be right there with you. Daniel, my boy, you should have been the best pilot. People need to know all this and what injustice we have endured. No one is allowed to leave.
ปลอดภัย โอ้ย ลงอกไปที โอเค ผมว่ามันน่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่ามีอีกแล้วนะ มันน่าจะหมดแล้วนะครับ โย้ย
Close.
อีหมาน้อย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
I'm exposed.
นี่ไง สวัสดี
What the hell?
อ๋อแสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม โอเค ผมจะเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันหมดจริงไหมนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมทำโอเค
They found me out.
ใจเย็นน้องหมาใจเย็น เอ้ย โอเคครับ จบแล้วนะครับสำหรับ ฉากพ่ายแพ้นะครับ โอเค ไว้เท่านี้แหละ มาทำให้ก่อนนะ เพราะว่ามันจำเป็นมาก เพราะว่าไอฉาก เอาเดี๋ยวนะ ไอฉาก Nightmare นะเว้ยผมคิดว่า ผมน่าจะตายหลายรอบนะครับ กลัวมันจะไปเข้าฉากนั้นอัตโนมัติ มันถ้าเข้าฉากอัตโนมัตินะครับ ผมมาทำให้ก่อน พอมันเข้าฉากก็ให้มันเข้าไปเลยนะครับ part หน้าเราก็จะมา Nightmare แล้วนะครับ โอเค Nightmare หรือเปล่าว่าอ่านถูกไหม จะ Nightmare อะไรก็ช่างเถอะนะครับ โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวนะ มีปืนอะไรไหม ไม่มีลายใหม่นะ โอเค เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอเค เท่านี้จริงๆละ จบละ ใครที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ